เคยได้ยินมาบอกว่าอยู่เมืองนอกชีวิตไม่ได้สบายเลย บางคนก็บอกว่าโอ้ยอยู่เมืองนอกชีวิตดีจะตายดีมาก แมวเนี่ยเป็นนักเรียนที่เคยติดศูนย์วิชาภาษาอังกฤษมาก่อน ชอบเซเลอร์มูนมากก็ใช้เซเลอร์มูนนะคะมาเป็นแรงบันดาลใจในชีวิต แรงบันดาลใจดิฉันเยอะมาก ถ้าเกิดเราปรับตัวเยอะเกินไปจนมันไม่มีความเป็นตัวของตัวเราเลย หรือเรารับกับสังคมใหม่ที่นี่ไม่ได้เนี่ย เราเป็นคนที่ชอบกินอาหารเผ็ด เราเป็นคนที่ชอบกินอาหารไทย โดยเฉพาะกับข้าวเมืองเจ้ามักขนาด แต่มีอยู่ที่หนึ่งที่แม้วจะกินอาหารสวิสได้ตลอดเวลาแล้วไม่รู้ว่าทำไมนะ คนสวิสเนี่ยเพราะเป็นคน Amazing นะ ในความคิดแมวอะเล่นโทรศัพท์แล้ววางโทรศัพท์ไว้บนรถไฟอะแล้วรถไฟไปเจนีวาท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ Swiss Sweet กรี๊ดกร๊าดกับแมววันนี้นะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วในช่วงของการเมาส์มอยหอยสังเมาส์มอยกันเรื่อยเปื่อยแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ หลายๆคนเนี่ยสอบถามแมวเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องที่ว่า พี่แมวคะน้องแมวคะพี่แมวขาน้องแมวขามาอยู่ต่างประเทศเนี่ยลำบากลำบนหรือเปล่าชีวิตที่นี่เป็นยังไงบ้างแล้วก็อยากจะรู้ว่าการใช้ชีวิตในประเทศ switzerland เนี่ยมันลำบากไหมมันสบายหรือเปล่าบางคนก็เคยได้ยินมาบอกว่าอยู่เมืองนอกชีวิตไม่ได้สบายเลยบางคนก็บอกว่าโอ้ยอยู่เมืองนอกชีวิตดีจะตายดีมากวันนี้นะคะแมวเนี่ยจะรวบรวมประสบการณ์ส่วนตัวนะคะมาเล่าสู่กันฟังว่าจริงๆแล้วการมาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศเนี่ยมันดีมันไม่ดีหรือมันมีอุปสรรคหรือมันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้างแต่ก่อนอื่นนั้นค่ะก่อนที่เราจะมาเริ่มคุยกันว่าเรื่องราวของการมาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศเนี่ยเป็นไปเป็นมายังไงแมวเนี่ยก็อยากจะเท้าความให้กับทุกๆคนได้รู้นะคะว่าแมวเนี่ยมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงคือวันนี้จะมาเล่าแบบกันเองกันเองเลยนะแบบว่าเปิดอกเลยก็คือว่า แมวเนี่ยเป็นนักเรียนที่เคยติดศูนย์วิชาภาษาอังกฤษมาก่อน พูดแล้วแบบว่าอายแต่ก็คือคิดอยู่นานเหมือนกันนะว่าจะพูดดีไหมแต่คิดว่าพูดเถอะไม่มีอะไรจะเสียเนาะเพราะว่ามันคือความจริงความจริงก็คือว่าตอนที่แมวเรียนประถมเนี่ยค่ะแมวเป็นเด็กที่ค่อนข้างประถมอะเนาะก็ค่อนข้างที่จะเรียนดีแหละแต่พอมาม.ต้นเนี่ยเราเริ่มแตกสาวเราเริ่มแบบว่า เริ่มแบบทำกิจกรรมเริ่มชอบกีฬาเริ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีการเกนิดหน่อยอุ้ยตอนนั้นน่ะ เอาจริงๆนะ นึกภาพของตัวเองไปอยู่ต่างประเทศไม่ออกเลยอะคะแนนที่เคยได้ต่ำสุดคือ 1.8 โอ้โห ตอนนั้นคือคุณแม่ร้องไห้เลย จริงๆ คือแบบว่าอุ้ยส่งไปเรียนแล้วแบบค่าเทอมก็แพงอะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงเรียนออกมาเป็นแบบนั้น คือณวันนั้นน่ะ ที่เรียกได้ว่าความรู้ภาษาอังกฤษหรือว่าการเรียนแทบจะเรียกได้ว่าแย่เลยเนี่ย ยังสามารถมาอยู่จุดๆนี้ได้ทุกคนก็ต้องทำได้นะคะ ดังนั้นจึงอยากจะบอกน้องๆทุกคนนะคะ ที่เรียนไม่เก่งหรือถึงทุกๆคนด้วยนะ ที่แบบว่าอาจจะแบบว่าเรียนไม่เก่งมากแต่ว่ามันอยู่ที่ความพยายาม มันไม่ใช่ดวงด้วยค่ะ มันอยู่ที่ความพยายามจริงๆ ต้องตั้งใจจริงนะคะ ถ้าอยากจะมา ทีนี้พอขึ้นมาม.ปลาย ก็เริ่มขยันขึ้นละ เหมือนเกรดเฉลี่ยถึง3แค่ครั้งเดียวมั้ง ตั้งแต่ว่าเกรดเฉลี่ยรวมน่าจะประมาณได้แบบ 2.6 อะไรอย่างเงี้ย 2.5 อะไรประมาณนี้ค่ะ ไม่เยอะเลย แต่ที่สอบเข้ามหาลัยได้เพราะอะไรรู้ไหมสมัยนั้นเนี่ย เราอ่ะก็แบบปรึกษากับ ทางบ้าน แล้วก็มีพี่คนนึงที่เป็นแบบมาแนะนำเราอะนะคะว่าลองไปเรียนแบบกศน.ดูซิอะไรเงี้ย ซึ่งตอนนั้นน่ะมันสามารถเรียนคู่กันไปได้ แล้วเราอ่ะได้เกรดเฉลี่ยของกศน.อ่ะ 3.5 มั้ง คือได้เยอะมาก แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณเลยว่า ดิฉันคือใช้คะแนนนั้นยื่นแล้วดิฉันก็ติด แล้วก็จะบอกว่า entrance เนี่ย พี่แมวเนี่ยสำหรับน้องๆทุกคนนะคะที่ดูอยู่นะคะ พี่แมวเนี่ย entrance 2 ครั้งนะ ปีแรกคือไม่ได้สอบติดเลยนะคะ ด้วยความที่ว่าเราอะตั้งเป้าแล้วว่าเราอยากจะเรียนที่นี่ เราพยายามแล้วเราก็อยากจะเรียนคณะนี้อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยเหมือนกับสอบติดที่นึงก่อน แล้วเราก็ไปเรียนที่นั่นแต่เรียนไม่ถึงเทอมค่ะ เพราะว่าก็หักดิบเลย แล้วก็แบบบอกตัวเองว่าเนี่ยตอนนี้เราเรียนไม่ถึงเทอมนะ แล้วเราออกมาแล้วเนี่ย ฉะนั้นคืออีกครึ่งปีที่เหลืออยู่เนี่ย เราต้องอุทิศตัวเองเพื่อกับการสอบ เราก็เลยแบบต้องพยายามอีกทั้งปี แล้วก็สอบติดในปีที่2เนี่ยอยากจะบอกทุกคนนะคะว่า คือถ้ากดคนไหนที่แบบ ทำอะไรไม่สำเร็จภายในครั้งแรกอะเราลองทำอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเราอาจจะชำนาญขึ้นเนี่ยแมวก็มา adapt apply ใช้กับชีวิตในทุกๆวันนี้ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้สิ่งเนี้ยเราลองทำซ้ำอีกทีหนึ่งซิไม่แน่มันอาจจะแบบได้ผลดีกว่าเดิมก็ได้แล้วส่วนใหญ่มันก็ต้องเป็นแบบนั้นเพราะว่าเราจะเก่งขึ้นเราจะชำนาญการขึ้นใช่ไหมคะดังนั้นคือเนี่ยเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้แล้วก็เอนทานตั้ง2รอบนะเพราะว่าเราเป็นเด็กที่เรียนไม่เก่งไงเรียนไม่เก่งจริงๆตอนนั้นพอเรียนจบใช่ไหมคะก็ทำงานอยู่ที่เมืองไทย2ปีแล้วก็มีโอกาสได้ไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นตอนแรกเนี่ยไปทำงานก่อนนะคะไปทำงานเป็น contract สั้นๆแค่6เดือนเองค่ะตอนนั้นเนี่ยไปที่ญี่ปุ่นเนี่ยไปที่เมืองฮิโรชิมาแต่ย้อนไปนิดนึงว่าตอนที่เรียนป.ตรีก็เรียนภาษาญี่ปุ่นด้วยใจจริงอยากเรียนเกาหลีแต่ว่าตอนนั้นอ่ะมหาวิทยาลัยยังไม่มีภาษาเกาหลีก็เรียนภาษาญี่ปุ่นทั้งที่เราก็ไม่ได้แบบหลงใหลคลั่งไคล้ภาษาญี่ปุ่นมากแต่ชอบที่สุดคือเซเลอร์มูนชอบเซเลอร์มูนมากก็ใช้เซเลอร์มูนนะคะมาเป็นแรงบันดาลใจในชีวิตแรงบันดาลใจดิฉันเยอะมากตอนนั้นน่ะก็ happy แล้วก็ อยู่ญี่ปุ่นอย่างมีความสุขนะคะ คือญี่ปุ่นอะเนาะก็น่ารักใช่ไหมบ้านช่องห้องหออาหารการกินเขาก็ถูกปากเราวัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวมาจะขอลัดตัดตอนญี่ปุ่นไปก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวจะมาเล่า EP ต่อๆไปว่าไปอยู่ญี่ปุ่นทำอะไรไปทำงานอะไรเรียนอะไร แล้วชีวิตที่ญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้าง แล้วผู้ชายญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะมาเมาท์มอยนะคะอ่ะทีนี้ชีวิตก็ผกผันมาอยู่เมืองไทยใช่ไหมคะกลับมาทำงานที่เมืองไทย แล้วก็ ทำงานได้ประมาณเกือบ3ปีค่ะ ก็เจอสามี ก็เจออาดี้นะคะอ่ะรวบรัดตัดตอนอีกเดี๋ยวมาเล่าเป็นช็อตๆไปอีก พอเจออาดี้เสร็จมาก็ขึ้นมาอยู่ที่นี่ ทีเนี้ยมาเริ่มต้นใช้ชีวิตที่นี่ คุณผู้ชมคะ ถึงแม้ว่าตอนนั้นน่ะ แมวจะเคยมาเที่ยวยุโรปเนี่ยหลายรอบแล้ว ก็ประมาณ 4 ครั้ง 5 ครั้งได้ค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเคย คบกับลูกครึ่งคนไทยอังกฤษคนหนึ่ง แล้วก็เคยคบกับหนุ่มฟินแลนด์คนหนึ่งแต่ไม่รอด คือมันไปกันไม่ได้ แต่เดี๋ยวจะเอาไว้มันเล่าอีกค่ะโอ้แต่ละ EP นี้สนุกมาก แล้วทีเนี้ยคือพอมาอยู่ที่เนี่ยค่ะ แต่งงานขึ้นมาปุ๊บ culture shock ไหมไม่ culture shock ค่ะ เพราะว่า switzerland ตอนนั้นเนี่ยคือแมวเนี่ยเคยมาเที่ยวแล้ว แล้วแมวก็ชอบมาก แล้วเราก็ปักหมุดว่าเราอยากจะมา switzerland แล้วล่ะ แต่ว่าตอนที่เรามาอยู่ที่นี่เนี่ย มันมีหลายอย่างค่ะที่เราต้องปรับเปลี่ยน ซึ่งเนี่ยแมวจะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่ามีอะไรบ้างที่แมวต้องแบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา หรือว่าแมวต้องแบบทำตัวให้เข้ากับเขายังไง โดยที่เราเนี่ยยังเป็นตัวของเราอยู่ เพราะว่าถ้าเกิดเราปรับตัวเยอะเกินไปจนมันไม่มีความเป็นตัวของตัวเราเลย หรือเรารับกับสังคมใหม่ที่นี่ไม่ได้เนี่ย มันก็จะทำให้เราไม่มีความสุขถูกไหมคะ เราก็จะชีวิตแบบว่า อะไรยังไง บางคนถึงเป็นแบบเขาเรียกว่าไงเป็นโรคซึมเศร้า หรือบางคนเป็นแบบโรค homesick อะไรอย่างเงี้ยนี่แมวเข้าใจนะ แต่ว่าแมวเนี่ยไปอยู่ญี่ปุ่นมา 6 ปีกว่าไม่เคยเป็น แล้วก็มาอยู่ switzerland ก็ไม่เคยเป็นค่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าแมวใช้ชีวิตยังไงบ้างในประเทศ switzerland นะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยเรื่องของภาษา แน่นอนเพราะว่า switzerland ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาราชการ switzerland ใช้ภาษา4ภาษา เยอรมัน ฝรั่งเศส อิตาเลียน แล้วก็มีภาษาโรมันซึ่งเป็นภาษาโบราณของเขาอะนะคะ ที่แมวอยู่เนี่ยแมวอยู่รัฐซูริก รัฐซูริกเนี่ยพูดภาษาเยอรมัน ฉะนั้นตอนที่แมวมาเนี่ยแมวก็ต้องมาเรียนภาษาเยอรมัน แต่ว่าก่อนที่จะขึ้นมาเนี่ยแมวคบกับอาดี้แล้วเป็นแฟนกันเนี่ยแมวก็ไปเรียนภาษาเยอรมันมาบ้าง ทีนี้พอขึ้นมาปุ๊บเนี่ย เดือนแรกร้องไห้ จริงๆนะคะ ตอนนั้นไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไร ถามว่าเป็นแบบ culture shock ไหมก็ไม่ใช่ เพราะว่า culture ที่นี่เขาก็ไม่ได้แบบ เรามันไม่ได้เหนือความคาดหมายของเราอะไรเงี้ย คิดถึงบ้านไหมก็ไม่ใช่ เพราะว่าเราก็เคยไปอยู่ต่างประเทศมาแล้ว อาจจะเป็นเพราะว่าตอนนั้นน่ะ แมวยังไม่ได้ไปเรียน คือเดือนแรกที่มาค่ะ คือมันเหมือนว่าเราไม่มีหลักลอย คือเรามากับอยู่กับสามีก็จริง แต่เราไม่ได้มีความสุขเพราะว่าเราเป็นคนที่ทำงานตั้งแต่เด็กๆ คือตั้งแต่ตอนเด็กๆม.ปลายมหาลัยอย่างเงี้ยคือแม้ว่าเรียนด้วยทำงานด้วยมาโดยตลอด แล้วก็พอเรามาทำงาน ก็ทำงาน2ที่3ที่มาโดยตลอด ทำงานประจำบ้าง ทำงานเสริมด้วย แล้วแปลด้วยอะไรอย่างเงี้ย เราทำเต็มไปหมดเลยอะ แล้วเราเหมือนกับชีวิตเราต้องทำอะไรตลอด ยุ่งอยู่ตลอด แล้วพอเรามาถึงปุ๊บ เรามาอยู่นิ่งๆแบบว่า ทำอะไรดีอะ ทำความสะอาดบ้านก็ทำไปหมดแล้ว ทำกับข้าวก็ทำแล้ว คุยกับแม่วันละ 4-5 รอบจนแม่บอกว่าโทรมาอะไรนักหนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้นเนี่ยคือแมวไปเรียนภาษาแค่2เดือนค่ะ ก็คือเริ่มพอฟังพูดอะไรรู้เรื่องไปตลาดซื้อของอะไรอย่างเงี้ย ถามทางรถไฟประกาศแล้วเราเข้าใจอะไรอย่างเงี้ย เริ่มรู้เรื่องละ แล้วตอนนั้นเนี่ยเราดันได้งาน งานหนึ่งที่เป็นงานที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลัก ก็คือ เป็น ground service อยู่ที่ Zurich Airport ก็เลยใช้ภาษาอังกฤษ ใช้ภาษาไทย ใช้ภาษาญี่ปุ่น ก็โชคดีอะที่ว่าได้ภาษาญี่ปุ่นด้วย เขาคงรับเราเพราะว่าเราได้ภาษาญี่ปุ่นนี่แหละ เพราะว่าตอนนั้นน่ะ ภาษาเยอรมันแมวแย่มากเลยนะ คือคุยกับเพื่อนที่ทำงานอย่างเงี้ย คุยไม่รู้เรื่องเลยค่ะ คือต้องพูดภาษาอังกฤษ แต่ว่าต้องขอขอบคุณงานแรกงานนั้นนะคะ ที่ทำให้เราได้ใช้ภาษาเยอรมันทุกวัน ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เก่งมากเรื่องแกรมมาเรื่องการเขียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอกสารราชการอะไรอย่างเงี้ย ก็ ถือว่ายังอ่านได้นะ แต่ว่ายังแปลไม่หมด ก็ต้องเรียนรู้ต่อไปค่ะชีวิต ถ้าได้ภาษาเยอรมันเสร็จแล้วดิฉันก็ต้องเรียนภาษาฝรั่งเศสเพิ่ม โอ้ยคุณพระ ก็เนี่ยค่ะ ก็คือเรื่องของภาษาที่ต้องปรับเปลี่ยนเนาะ เรื่องต่อไปนะคะ ก็คือเรื่องอาหารการกิน อันนี้เป็นปัญหา ในระดับหนึ่งเลยแหละ ถึงแม้ว่าแม้ว่าจะเป็นคนที่สามารถกินอาหารได้หลากหลาย แต่เราเป็นคนที่ชอบกินอาหารเผ็ด เราเป็นคนที่ชอบกินอาหารไทย โดยเฉพาะกับข้าวเมืองเจ้ามักขนาด อาหารสวิสเนี่ย ก็คือส่วนใหญ่ทุกคนก็รู้ใช่ไหมคะ ก็จะทำจากชีส อย่างเช่นว่าฟองดูอย่างเงี้ย เช่นว่าลักเล็ตอย่างเงี้ย หรือว่าเป็นแบบ คือแมวจะกินไม่ได้เลยถ้าเป็นอาหารที่แบบเป็นชีส มีกลิ่นแรง แล้วก็ แฉะแฉะแล้วผสมอยู่ในพาสต้า หรือว่าผสมอยู่ในมันฝรั่งอะไรเงี้ย อันนี้แมวจะกินไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบ อย่างคลิปที่แมวไปกรินวาลอย่างเงี้ยค่ะ แมวกินชีสของกรินวาลอย่างเงี้ย แมวกินได้นะ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงกินได้ คือถ้าชีสที่มันไม่มีกลิ่นหรืออาหารสวิสอาหารฝรั่งที่มันไม่มีกลิ่นแรงอะค่ะ แมวจะกินได้ อย่างเช่นพวกแบบตับห่านอะไรเงี้ย แมวก็ไม่กินอะ คือ สงสารด้วย แล้วก็คือกลิ่นมันไม่ใช่ด้วยอะ แต่คือโอเคก็เข้าใจว่าบางคนก็ชอบใช่ไหมคะ เราก็ไม่ว่ากัน แต่ว่าแม้ว่าเป็นคนที่กินอาหารฝรั่งได้น้อยมาก กินได้มากสุดก็น่าจะเป็นพวกแบบพาสต้า แต่ เดือนละครั้งอะได้พิซซ่าอย่างเงี้ยแบบ3เดือนครั้งอะไรอย่างเงี้ยได้ อย่างตอนแรกๆที่มาอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือยังไม่รู้ว่ามีร้านอาหารไทยใช่ไหมคะ แล้วก็ยังไม่รู้จักเอเชียช็อปตอนนั้นเนี่ยที่กินเป็นประจำตอนที่ไปทำงานอะนะคะ ถ้าเราไม่ได้ทำกับข้าวจริงๆเราก็จะแบบซื้อไก่ย่าง ซื้อสลัดอย่างเงี้ย อันนี้กินได้ แต่มีอยู่ที่หนึ่งที่แม้วจะกินอาหารสวิสได้ตลอดเวลาแล้วไม่รู้ว่าทำไมนะ ที่นี่ที่เดียวที่กินได้แล้วมีความรู้สึกว่ากินได้ทุกอย่างด้วยก็คืออาหารที่แม่สามีทำคือแม่อาดี้เนี่ยคือทำอาหารสวิสอร่อยมาก อาหารสวิสแบบบ้านๆอะอร่อยมากจริงค่ะ เดี๋ยวจะมีสักคลิปหนึ่งนะคะ ที่เราจะไปทำกับข้าวกับคุณแม่ แล้วก็เดี๋ยวจะโชว์ให้ทุกคนดูนะคะ ว่าอาหารสวิสที่แบบ origi คือยังไง เรื่องต่อไปนะคะก็เรื่องของการเดินทางค่ะ อันนี้ถือว่าก็ไม่ได้ใหม่ซะทีเดียวสำหรับแมวนะคะ เพราะว่าญี่ปุ่นที่มาไปอยู่มาเนี่ยคือโอ้โห คือญี่ปุ่นอ่ะคือ ข้างบนรถไฟสานกันนะ ใต้ดินชั้นหนึ่งรถไฟก็สานกัน ลงไปลึกกว่านั้นมีอีกสถานีก็สานกันคือแบบ เส้นทางรถไฟของญี่ปุ่นนี่คือต้องยอมใจจริงๆค่ะ เพราะว่าคือนางแบบพันละวันพันละวีกันแบบสุดฤทธิ์เลย แต่ที่เนี่ยคือไม่ยากเขาก็จะมีแบบว่า รถไฟที่วิ่งทั่วประเทศ รถไฟที่วิ่งระหว่างเมือง รถไฟเล็กที่วิ่งเฉพาะในรัฐอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีรถ tram แต่รถ tram ก็ไม่มากก็จะมีเฉพาะในเมืองใหญ่ๆ ฉะนั้นคือการมาใช้ transportation ที่นี่เนี่ยก็จะเป็นเรื่องธรรมดามาก และอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือคนสวิสเนี่ยเขาจะนิยมใช้ transportation นะคะ ใครที่แบบดูคลิปแมวอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเห็นว่าเวลาแมวไปที่ไกลๆหรือว่าที่แบบห่างไกลชุมชนขึ้นไปบนเขาสูงแบบจากระดับน้ำทะเล 3-4 พันหรือว่าต้องไปในแบบหมู่บ้านที่แบบไกลโพ้นอะไรเงี้ยรถไฟรถบัส เรือ Bergbahn ที่เป็นรถแบบว่ารถไฟไต่เขาเนี่ยค่ะ คือจะขึ้นไปทั่วถึงเลยนะ จะน้อยมากค่ะที่แบบว่าบางจุดเท่านั้นใน switzerland ที่แบบ public transportation เข้าไปไม่ถึง แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคือไปถึงยิ่งถ้าเป็นที่ที่แบบเรามาเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะ คือไปถึงทุกที่แน่นอนเลย แล้วแมวก็มีความรู้สึกว่าการใช้ transportation ของที่นี่เนี่ยดีมาก เพราะว่าแมวเองเนี่ยคือถนัด แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมานะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ ให้นั่งให้ครบทั้งหมด แล้วเราจะเปิดโลกทัศน์ว่าอุ๊ยเรือเป็นแบบนี้หรอ รถไฟเขาเป็นแบบนี้หรอ รถบัสเขาเป็นแบบนี้หรอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันสนุกมากเลย แล้วก็การคมนาคมขนส่งที่นี่ทั่วถึงจริงๆค่ะ จริงๆแล้วเมาส์อยากจะพูดเยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่า เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมีอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ข้อสุดท้ายเนี่ยข้อที่4ที่เมาส์อยากจะมาเมาส์มอยกันก็คือว่านิสัยคนสวิสเนี่ยเพราะเป็นคน Amazing นะในความคิดแมวอะอย่างคนไทยเราอย่างเงี้ยค่ะ เราเป็นคนรักครอบครัวใช่ไหมคะ คนสวิสก็ไม่น้อยหน้านะคะ เขาจะเป็นคนที่รักครอบครัวมากเลย โดยเฉพาะวันอาทิตย์เนี่ย คือเขาจะไม่ไปไหนเลยท่านผู้ชมค่ะ เพราะโดยส่วนรวมแล้วเนี่ย คนสวิสเนี่ยจะใช้กิจกรรมยามว่างอยู่ที่บ้าน อย่างวันที่อาทิตย์อย่างเงี้ยนะคะ เวลาว่างๆแล้วเขาก็จะออกไปเดินป่า ออกไปเดินเขา ออกไปว่ายน้ำที่ทะเลสาบถ้าเป็นหน้าร้อนหรือว่าพาลูกเต้าเหล่าหลานพาครอบครัวไปเล่นสกีหรือว่าไปนอนสกีรีสอร์ทถ้าเกิดว่าเป็นหน้าหนาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งคนที่เนี่ยคือเขามีเวลาให้กับครอบครัวชัดเจนมากเลยนะคะโดยเฉพาะครอบครัวของอาดี้อะค่ะเขาจะเป็นครอบครัวใหญ่เขามีพี่น้องหลายคนดังนั้นคือถ้าเกิดว่าวันสำคัญสำคัญหรือว่าคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นวันที่แบบวันเกิดใครก็ตามแต่เนี่ยเขาจะมาเจอกันนี่คือจะแบบอลังการมากเดี๋ยวคราวหน้าแมวก็จะแบบไปงานรวมญาตินะคะรวมญาติทีนึงก็เกือบร้อยอะค่ะคุณทวดคุณปู่อายุ 80-90 อะไรอย่างเงี้ยลูกเล็กเด็กแดงแบบแบเบาะอะไรมารวมตัวกันหมดเลยสนุกมากแล้วแมวก็เป็นแบบ คนไทยคนเดียวเอเชียคนเดียวแล้วก็ต้องแบบฟังภาษาสวิสก็ฟังออกบ้างไม่ออกบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่คือโอเคเราก็แบบไปทุกปีแต่ว่าเราอ่ะชอบคุยกับคนแก่ไงเพราะว่าเราไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะแต่เรามีความรู้สึกว่าเราเห็นคนแก่แล้วเราเอ็นดูอ่ะแล้วเราก็แบบชอบคุยกับคนแก่แบบไปถามคุณตาคุณยายพยายามที่จะไปคุยกับเขาการเข้าหาผู้ใหญ่เนี่ยก็จะง่ายแล้วเขาก็เอ็นดูเรานะคะคือแมวไม่ค่อยแมวไม่ใช่ว่าไม่ค่อยอะแมวไม่เคยเลยมีปัญหากับครอบครัวของฝั่งอาดี้ฝั่งสามีเพราะว่าเขาเป็นครอบครัวที่ค่อนข้างโอเพนด้วยแล้วก็คนสวิสเนี่ยไม่มีเรื่องเหยียดอาจจะมีอะแต่ตั้งแมวอยู่มาแมวไม่เคยเจอและแมวก็ไม่เคยได้ยินจากเพื่อนๆแมวว่าถูกเหยียดนะคะส่วนใหญ่เนี่ยถ้าถูกเหยียดก็จะเป็นแบบว่าคนที่อพยพมาแล้วก็มาเหยียดคนเอเชียอย่างเงี้ยจะมีแต่ถ้าเกิดว่าคนเป็นคนสวิสแบบ แท้ๆแล้วเนี่ยเขาไม่ค่อยแสดงออกนะคะเขาอาจจะแบบมีไม่ชอบเรามั้งไม่รู้อะแต่ว่าเขาไม่แสดงออกอะอย่างเพื่อนแมวบางคนอยู่อิตาลีอยู่ฝรั่งเศสอย่างเงี้ยคือโอ้โหเขาเล่าว่า บางทีโดนไฟแช็กปาบ้างอะไรอย่างเงี้ยบางทีโดนแบบกระดาษทิชชู่ปาบ้างหรือพูดคำสบถออกมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยมีเพื่อนแมวหลายคนเคยแบบแชร์ประสบการณ์เนาะแต่แมวมาอยู่สวิสไม่มีนะคะเรื่องพวกนี้แล้วคนสวิสเนี่ยเป็นคนที่ซื่อสัตย์ เป็นคนที่มัธยัสถ์ คือเขาไม่ได้ขี้เหนียวนะคะถ้าแบบมัน เขาเรียกว่าไงแบบ reasonable จริงๆอย่างเงี้ยเขาก็โอเคนะอย่างเช่นสมมติว่าถ้าเกิดเราจะซื้อรถคันหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะไม่ได้ซื้อเพราะมันเป็นแบรนด์แต่เราจะซื้อถ้าเกิดว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคายกตัวอย่างเช่นแมวเคยคุยกับพี่ชายของสามีนะคะคือเขาบอกว่า ถ้าจะให้เขาซื้อรถแพงๆเขาโอเคนะ แบบถ้าเป็นรถที่แบบเป็นรถไฟฟ้าเป็นรถที่แบบปลอดสารพิษที่มันแพงๆอะไรเงี้ยแต่ถ้าสมมติจะให้เขาซื้อรถเปิดประทุนแพงๆหรูๆแต่ไม่ได้ save อะไรอะไรเงี้ยอันเนี้ยเขาไม่เอามันก็เป็นวิธีการแบบฉลาดซื้อของเขาถูกไหมคะคนสวิสเนี่ยจะเป็นคนที่เก็บตังค์เก่ง ทั้งที่ เวลาเกษียณออกมาแล้วเขาก็มีเงินเกษียณนะแม่ก็งงกันว่าเขาเก็บเงินไปทำไมกันแต่ก็คือว่าถ้าเราประหยัดกินประหยัดใช้อย่างเงี้ยค่ะเงินเราก็จะเหลือ แล้วเราก็สามารถที่จะเก็บเงินก้อนนี้เอาไว้เที่ยวไว้ใช้ไว้อะไร แล้วพอตอนแก่มาเรามีเงินเกษียณแล้วก็เอาเงินเกษียณนั้นมาใช้ตอนที่เราเกษียณอายุอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะคิดแบบ plan ไปอย่างนี้มากกว่า ฉะนั้นคือเขาเลยจะมีวิธีการจัดการกับการใช้เงินของเขา แม้เลยเรียกเขาว่าแบบเขาเป็นคนที่มัธยัสถ์อะเขาใช้เงินแล้วเขาใช้สมองด้วยในการใช้เงินอะนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่แมวชอบมากเลยคือคนสวิสมีความรับผิดชอบสูงมาก ยกตัวอย่างเช่น อย่างเวลาเราขึ้นรถไฟขึ้น Public Transportation อย่างเงี้ยค่ะ บางทีน่ะเขาไม่ตรวจตั๋วนะ น้อยมากที่เราจะเจอแบบ inspector มาเช็ค แต่จริงๆแล้วคือเขาก็มีแหละค่ะเขาจะมาเดินเช็คบางทีเขาก็แบบจะมาช่วงแบบเช้าบ้างเย็นบ้างอะไรเงี้ยแล้วแต่อย่างรถบัสบ้านแมวเนี่ยคือ ไม่มีนะแมวไม่เคยเห็นเขาเช็คเลยนะ แล้วก็จะมีรถไฟเนี่ยนานๆที ฉะนั้นคือคนที่มาใช้บริการเนี่ย เราจะมาแบบรอว่าวิเดี๋ยวมาจับฉันไหมอะไรไหมอย่างมันไม่ได้อะคือเพราะว่าเขาใช้ความไว้เนื้อเชื่อใจ นี่คือคนสวิสแท้ๆ แล้วก็แมวนะเคยโทรศัพท์หาย2ครั้ง ครั้งแรกเนี่ยคือหายที่ทำงาน เอาไปวางไว้ตรงไหนก็ไม่รู้แล้วหาย แล้วครั้งนั้นน่ะคือ ซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วนะคะ วันที่3อ่ะโทรศัพท์เราอ่ะที่เราทำหายน่ะถูกใส่กล่องส่งมาที่บ้านเลยค่ะท่านผู้ชม คือเปิดมาแล้วตกใจเลยอ่ะ คือปรากฏว่า มีคนเก็บได้ แล้วเขาก็เอาไปให้ ใครก็ไม่รู้เนาะ อาจจะเป็นแบบร้านโทรศัพท์ หรือเอาไปให้ตำรวจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วถามสามี สามีบอกว่าเขามีสิทธิ์ที่จะเปิดซิมการ์ดของเรา แล้วพอเขาเห็นว่าเป็นซิมการ์ดของบริษัทไหนเนี่ย เขาก็จะตรวจสอบได้ว่าเราชื่ออะไร ที่อยู่ที่ไหน แล้วเขาก็เลยส่งโทรศัพท์กับซิมการ์ดขึ้นมาให้เราดูซิ switzerland น่ะ แล้วครั้งที่2ก็คือเล่นโทรศัพท์แล้ววางโทรศัพท์ไว้บนรถไฟอ่ะ แล้วรถไฟไปเจนีวาท่านผู้ชม จาก ซูริกไปเจนีวาเนี่ยใช้ระยะเวลาเกือบ3ชั่วโมงนะคะ ไม่รู้ว่าโทรศัพท์ไปถึงเจนีวาหรือยังนะคะ ไกลมากนะ แต่สุดท้ายแล้วก็ใส่ซองส่งกลับมา นี่คือความรับผิดชอบ นี่คือความแบบดีงามอีกอันนึงที่แบบเราประทับใจมาก แล้วก็จะไม่รู้ลืมเลย และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือการใช้ชีวิตแบบเบื้องต้นเนาะ ก็เอามาเล่าสู่กันฟัง 3-4 ข้อว่าแมวเนี่ยมาอยู่ที่นี่เนี่ยแมวต้องปรับตัวแล้วแมวแบบประทับใจอะไรบ้างเนี่ยแต่ส่วนใหญ่ก็ประทับใจหมดนะคะ ยกเว้นอาหารที่แบบมีกลิ่นเหม็นเนาะก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็กินได้เยอะแล้วค่ะ แล้วก็จะค่อยๆพัฒนาตัวเองเข้าไปเรื่อยๆสำหรับคลิปหน้านะคะ ถ้ามีอะไรมาอัปเดตกันเกี่ยวกับการใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนนะคะ หรือว่าใครนะคะที่อยากจะรู้เรื่องไหนนะคะ สามารถเขียนคำถามทิ้งไว้ได้เลยนะ เดี๋ยวแมวจะมาตอบทุกๆคนนะคะ วันนี้ดึกแล้วค่ะ ก็ กราบสวัสดีราตรีสวัสดิ์ทุกๆคน แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ